เน่เน่โอ้โหเฮ้ยเขาวบงวบอ่ะดูดิ ว้าว ว้าว เสร็จไหม เรียบร้อย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาเล่น Angler ปืนไฟกัน อ่าหุ่น Angler ครับผมหุ่น meta ที่โคตรจะน่ารำคาญในตอนนี้ มาลองใช้ปืนเก่าๆกันบ้าง Ember แล้วก็ Blaze ครับผมมาดูกันว่ามันจะ work หรือเปล่า ส่วนโมดูลที่ใช้ครับผมก็จะมี Nuclear Amplify Balance Unit แล้วก็ Repair Amplify ครับผมสำหรับนักบินก็จะใช้นี่แหละ Marcus ครับ Angler จะจะมีเวลาความสามารถเวลาใช้ skill เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแหมแต่ผมว่านักบินใหม่น้องซิลเวียนี่จะดีกว่านะเพราะผมว่าอันเนี้ยมันยาวนานเกินไปทำให้เสียเสาได้เวลาใช้ skill นัวเนียกันในเสา ไปกันเพื่อนไปดูดีกว่าว่าเจ้า Angler ปืนไฟเนี่ยมันจะ work สักขนาดไหนครับผมไปกันเลย ว้าว Angler ลุยเข้าเสากลางกันเลยนี่มีเครปีประกบมา ปืนไฟ begin ร้อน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  ว้าวว้าวโดนไหมอ่ะโดนบ้างไหมเนี่ยโดนบ้างไหมเนี่ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเข้าดีนะเอ๊ะของเราหรือเปล่าวะที่เข้าดีเนี่ย โอเคครับผมหลบก่อนหลบก่อน อ่า มา เฮ้ยเฮดิสเหรอครับเฮดิสเหรอครับผมเฮ้ยมุดดีอย่างงี้ปลายไป ว้าวโอ้โหเรียบร้อยเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮดิสมันเรียกว่าอะไรวะทำไมมันนุ่มนิ่มขนาดนี้ โอเคครับผม let's go reload ก่อนมันนานเนี่ยแบบเฮ้ยมันยิงมันยิงแบบนานๆเลยนะ โอ้โอโอ้โอ ไปช่วยเพื่อนเอาเสาก่อน <laughs> โอเค นิดนึงนิดนึงใช้ยันแม่ไงใช้ยันแม่ให้เต็มไงปิ้งนี่เห็นไหมเต็มแล้วเอาไป เต็มแล้วก็เอาไปเลยหุ้ยเสากลางโอ้โหหนาแน่นเลยครับ ไปกันเลย โอ้ยเพื่อนเราก็เยอะนะเสากลางเนี่ยเยอะนะสามสี่ตัวเลยนะเฮ้ยสกายรอสครับโอ้นี่ก็สกายรอสโอ้โหเพียบเลยลูกิ้งเพียบเลย โอเคอย่างนี้ก็เสร็จดี ว้าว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 เฮ้ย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 เข้าดีเกินไปแล้วล่ะเข้าดีเกินไปแล้วนะ โอเค น่นี่อีกตัวหนึ่งนี่อีกตัวหนึ่งบายไปก่อนบายไปก่อน บายไหมเรียบร้อยบายไปครับ ว้าวว้าวโอ้โหโอ้โหโอ้โห น่ะน่ะน่ะแล้วไอ้ไอ้ตัวตัวไอ้ของมาก็ยิงนั่นน่ะ โอ้โหเพื่อนเราไปไหนหมดแล้วเพื่อนเราไปหมดแล้วเหรอเฮ้ยเร็ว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 หยิบเสาไว้ก่อนหยิบเสาไว้ก่อน โอ้โหมันหนุบหนับแต่ว่าข้างบนก็มีนะ เสร็จไหมเสร็จไหม โอเคครับผมเรียบร้อยไป มีใครอีกไหมเสาขวา เฉียวๆไม่โดนว่ะไม่โดนว่ะ โอเคครับเราต้องเคลียร์กระสุนก่อนถ้าเกิดมีโอกาสรีบเคลียร์กระสุนก่อนครับ เฮ้ยเฮ้ยแนนมาโอ้โหโดนเลยบลายไปบลายไปเสียใจด้วยพี่เป็น Angler โอ้ยเปชิวเปชิว <laughs> ไม่ทันครับผมเน่เน่โอ้โหเฮ้ยเขาวบงวบอ่ะดูดิว้าวว้าว เสร็จไหม เรียบร้อย ไปครับผมเสากลางต่อ แหมขายดีขายดีเสากลางขายดีไม่ทันแล้วมั้งไม่ถึงมือแล้วมั้งไม่ต้องแล้วเพื่อเราจัดการไป โว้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 เฮ้ยเป็นเรียครับ จัดไป เฮ้ยอุ้ยปลาเฮ้ยมาได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยโอ้ยเสร็จเลย ตายตายตายอย่างงี้ อิมูกิปวนเสาดีกว่าครับ ไป เฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่เลย อ้าวทำไมบินได้แค่นี้วะเนี่ย <laughs> ให้จังหวะกระตุกเหรอ โอ้ยมีหมอมาช่วยมีหมอมาช่วย โอเคเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้โหลงมาเพียบเลยโอ้ยหมิงอีกหมิงอีกเอาหมอก่อนไหมเอาหมอก่อนไหม ดิมิเตอร์ก่อนไหม ว้าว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 เรียบร้อยไปหนึ่งครับผมเอาไงดีไอ้หมิงก็อยู่นู่น โอเคพี่ทิงเรามาช่วยพี่ทิงเรามาช่วย จัดไปครับเจาะเจาะเจาะหัวเข้าไป โอ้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 หลบก่อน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 โอ้โหนั่นไงทั้งบลายทั้ง spear ตายตายตายโอ้ยบลายเลยบลายเลย โว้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 ไอ้เสร็จเลย เกิดเสาบ้านเขาเลยดีกว่า <laughs> โว้โห โอ้โหเพียบเพียบโอโรจิเด้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาก่อนโอโรจิก่อนครับผมสกายลอสมันยังกิ้งกิ้งอยู่ มาบลายไปสิครับ เรียบร้อยเสร็จนะเสร็จนะเรียบร้อยไป มา เออเฮ้ยเชลเชลโอ้โหถูกถูกเลยถูกถูกโฉลกกันเลยเนี่ยไฟกับเชลเนี่ยโอเคมาระเบิดก็หายตัวอยู่เฟอร์เฮ้ย โอ้โหไม่ทันถึงมือเลยอะโดนก่อนล่วงก่อนอะ เกิดไหมเกิดไหมโอ้ถ้าเกิดอีกกล้าโอ้โหกล้ามากครับผมมาดิจ้าเฮ้ย อะไรเนี่ยตัวอะไรโอเอริสอืมมา โลม่วงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงโลม่วงมาเยอะสิ ช็อตไปก่อนครับช็อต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 เฮ้ยแต่มันเจ๋งมากนะเอริสนะกล้ามาเกิดที่บ้านนะ อยู่กันเพียบเลยอยู่กันเพียบเลยยังมาเกิดอีก เกิดอีกไหมครับเกิดอีกไหมครับ เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่บลิสโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดวลกันตัวตัวแล้วครับผม มีพวกช่วยไหมเนี่ยพวกเราเนี่ยอ๋อพวกเราอยู่ด้วยเรียบร้อย double kill ไป อย่าเกิดเลยสงสาร <laughs> เขาสงสารนะแต่แต่ก็ต้องยิงไง อืม อยู่ไหนอีกโอ้ยเป็นนู่นหมดแล้วอ่ะ โอเคครับเพื่อนๆ ไปดีกว่า ไปช่วยเพื่อนเสากลาง โอ้โอ้รู้เสาบ้านดีวะเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลังมาแล้วอีเทอร์อันนั้นนั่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 นมาหลบก่อนครับรอเขาลงก่อนรอเขาลงก่อน โอเคโอ้โหอยู่ข้างบนนี้ก็เสร็จดี เข้าไหมเนี่ยไททันเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าอยู่นะเข้าอยู่นะใช้ได้นะเนี่ยเราต้องรอยิงให้หมดก่อนเราถึงจะใช้ skill ได้นะโอเคหมดแล้วใช้ได้ โอเคยิงเพื่อนเราไปนะเราอยู่ข้างหลัง <laughs> โอเคบลายหรือเปล่าบลายอยู่บลายเอาบินแล้วเฮ้ยบินแล้วเราก็ต้องหลบใต้ โลโลโลโอเคหลบข้างล่างแล้ว นี่นะอีเทอร์บินเราก็ต้องหลบอย่างนี้แหละ ลงมาแล้วก็ลุยต่อ ช็อตช็อตช็อตไปครับ บลายไหม ว้าวยันแม่ลงไปครับผม เฮ้ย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  อย่าเพิ่งบินนะอย่าเพิ่งบินนะอ้าวบินแล้วนั่นไม่ทันขาดคำเลยแล้วก็หลบเหมือนเดิม <laughs> เอาหลบอ๋อเพื่อนมีเพื่อนมาหลบด้วยเหรอ โอเคโอเคหลบก่อนหลบก่อน ลงมาเฮ้ยเฮ้ยไม่ลงเหรอวะไม่ลงเหรอวะอ๋อลงแล้ว โอ้ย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 ลุ่มร้อนลุ่มร้อน เฮ้ยนี่คือเขาไม่สนใจเราเลยอะ <laughs> เสร็จไวไดทัสเลยเยอะเฮ้ยมาลูชดอโอเคครับผมหายตัวก่อน เฮ้ยเสียเสาดีอย่างเงี้ยหายตัวสองตัวพร้อมกันเนี่ย โอ้ยสองคนหายตัวพร้อมกันน่ะเสร็จเลยบลายไปครับโอ้ยเขามีโลอ่ะเขามี anti-jam มาว่ะเฮ้ย ว้าว โอเค เฮ้ย Angler นู้นก็มาของเขาก็มี เสร็จเลยเสร็จเลยหายตัวก่อน มาโอ้ยเพื่อนเราโดนหนีบ <laughs> อุ้ยเฮ้ยหันมาแล้ว วายเสร็จกันดูจุดสัญญาณครับผม เปิดด้วย Angler เลยไป let's go เข้าเสากลางกันครับ หวังว่าจะ work นะ <laughs> โอเค เฮ้ยลูกบอลมาครับสกายรอสมา ว้าวเฮ้ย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 โอ้โห เฮ้ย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 แหม เพลินเลยนะเพลินเลยนะ มาครับผมว้าวไฟแรงนะดูดิ แต่ถ้ายิงโดนนะถ้ายิงมันโดน <laughs> ยิงยากยิงยากเฮ้ยเชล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  โอเคบรายไป เรียบร้อยครับ เออ double kill ไปหุยสกายล้อตัวใหม่ ไอตัวแรกตายไปแล้วตัวใหม่มาอีกแล้ว เนี่ยเนี่ยมันกลิ้งอยู่กับที่เว้ยมันกลิ้งอยู่กับที่เว้ย เรียบร้อย triple kill ไปครับ ว้าว โอเคเราไปฝั่งนี้ได้ไหม โอ้โหไทฟอนเหรอ โว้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  เรียบร้อยอะไรวะเนี่ยอะไรเฮ้ยอีกตัวมาแล้วมาสมา ว้าวแมงมุมครับ บลายไปครับ เอาไฟไปกินเอาไฟไปกิน burn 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 หุยเอ้ยโดนแมงมุมแทงๆอ่ะโดนไฟเข้าไปก็เฮ้ยจุกนะวูบเลยนะดูดิ อ้าวไอ้แมงป่อง <laughs> โหมันมาแย่งผลงาน โคตรแสบเลยเอาไปครับเอายานแม่ไป พิเฟเลียเหรอ ว้าว โอเค มา โว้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 หายตัวก่อนครับ เพรปีครับบรายไปครับ โอ้โห มา burn burn เรียบร้อยไฟมันแรงไฟมันแรง ฮิวก่อนครับผม โอ้โหทางนี้เต็มเลยทางนี้เยอะไปทางนี้เยอะไป <laughs> ขอเอาตัวแบบ ไม่เยอะแล้วกันนะบลายไปอีกทีนึงเรียบร้อย โว้เฮ้ยเฮ้ยเฟเลียครับเฟเลียน้ำแข็ง มาไฟกับน้ำแข็งมาเจอกัน ว้าวว้าวว้าว โอเคเรียบร้อย triple kill ไปอีกทีครับผม เฮ้ย Angler ครับ เฮ้ยอินทราว่ะอินทราว่ะ ตัวแล้วครับผมมันหลุดมาตรงนี้ได้ยังไงวะเนี่ย demon โอ้โหอ้าวเฮ้ยเอ้ย Angler ตัวนี้โอ้โหเสร็จเลยเสร็จกัน สามสองหนึ่งปลายก่อน โอเค มาครับผม โว้ยอะไรกันวะเนี่ยมันนูเนียไปหมดเลยวันนี้ นั่นโดนล็อกอีกได้เสร็จกัน burn เข้าไป burn เข้าไป ว้าวว้าวหุยหุยบลายบลายบลายมา โอ้โหอีเทอร์ครับอีเทอร์ครับบลายไปก่อนหลบอยู่ข้างหลังหลบอยู่ข้างหลังโดนโดนโดนตึงเนืดไปกิน ค่อยๆห่าง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้คือของเราหรือของเซราวเนี่ยที่มันเข้าดีๆเนี่ย น่าจะของเซราวนะเรา reload อยู่นั่นไงบินแล้วอีกตัวหนึ่งมา ช็อตไปก่อนครับเฮ้ยเสร็จเลยนั่นไงนั่นไงโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโอ้โหชาลังก้าครับโอเคใส่แดงไปก่อน ว้าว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  เสร็จไหมเสร็จไหมเรียบร้อยไป โอ้โหเพียบเลยนูเนียนูเนียเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น มันนูเนียอ้าวสาลังก้าเราล่วงแล้ว โอ้ยไม่ได้อีเทอร์ตอนนี้เว้ยเฮ้ย เล่นแต่อีเทอร์กันเหรอวะ มาครับผมอือหือโคตรนัวเนีย อ้าวอ้าวเป้าเป้าเปลี่ยนเป็นโตโต เสร็จไหมเสร็จไหมเสร็จไหมโอ้โหไม่ตายอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวช็อตไปก่อนช็อตไปก่อนครับ เสร็จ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 เอ้ยบินก่อน ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอยู่ไหนอีกเนี่ยโอ้มีแต่ไกลๆว่ะ นี่นี่นี่ตัวนึงนี่ตัวนึงโอ้โหเยอะมาก โอเค burn ไป burn ไป เรียบร้อย โอ้นี่ก็อีเทอร์อีกตัวหนึ่งอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเล่นเป็นอยู่ตัวเดียวใช่ไหมเนี่ย สลบก่อนครับผม ลงมายังเนี่ยอ่าล่วงล่วงล่วงเป็นชิ้นๆเลย ตัวนี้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  โอ้ยเซราฟครับผมแล้วไฟจะยิงทันไหมเนี่ยเฮ้ยฮอกมา ว้าวว้าวเฮ้ยเฮ้ยแปลกๆแล้วว่ะแปลกๆแล้วว่ะ คือคือเขาไม่สนใจเราเลยเหรอ พอดได้ไหมอ่ะบลายได้ไหมเอาไปก่อนครับ อิมุกิครับ อืมเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วตอนนี้ผมเป็นวิญญาณล่องลอยแล้วเฮ้ย ดูดิยิงไม่เข้าแล้วอะ อะไรวะเฮ้ย ดูดิแล้วมันไม่เห็นเราด้วยใช่ป่ะไม่เห็นเราด้วยใช่ป่ะ โอ้ย ไม่ไหวป่าวะอย่างเงี้ยเฮ้ยหลุดอะไรเนี่ย เอ้ย กลับมาลงจอดแล้วครับผมเฮ้ย มันมันมันก้ำกึ่งนะเพราะว่าไอ้ปืนไฟเนี่ยอ่ะมันยิงยาวจริงครับผมส่วนตัวผมจะพยายามยิงให้ปืนไฟหมดก่อนแล้วค่อยใช้ skill แต่จังหวะนั้นแหละมันจะโดนคิวเอาง่ายๆเลย หรืออาจจะแบบเฮ้ยยิงสักครึ่งนึงก่อนอะไรอย่างงี้ป่ะ แล้วค่อยใช้ skill อะไรอย่างงี้โอ้โหมันแบบเฮ้ยจังหวะหายตัวเวลาใช้ skill กับจังหวะที่ปืนไฟมันยิงครับผมมันแบบก้ำกึ่งกันมันกักกักกันอยู่เวลามันไม่นานพอนะถ้าเกิดแบบ เราหายตัวเลยโหลดที่ปืนไฟยังไม่หมดเลยพอใช้ skill กลับมาปืนไฟยิงได้อีกนิดหนึ่งก็หมดแล้ว reload อีกห้าวินาทีโอ้ยนั่นแหละเพื่อนๆแต่ว่า มันทำลายแทงเดียวยิงแมงมุมยิงเฟนลีเฮ้ยโอเคนะ Revenant ด้วยกันหรือว่า Angler ด้วยกันครับผมเฮ้ยมันยิงเข้าดีแต่ว่ามันก็ยิงค่อนข้างยากนะถ้าเกิดยิงในระยะที่กลางๆไกลๆอย่างสองร้อยห้าสิบเมตรสามร้อยเมตรสามร้อยห้าสิบเมตรอย่างเงี้ยยิงยากครับผมแต่ถ้าเกิดจังหวะแบบนัวเนียนัวเนียกันแบบใกล้ๆกันเลยเฮ้ยยิงง่ายคือเข้าดีว่ะอันนี้ work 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 โอเคเพื่อนๆยังไงก็สามารถมาคุยกันได้นะว่าเพื่อนๆเนี่ยใช้ปืนไฟอยู่หรือเปล่าแล้วถ้าเกิดใช้อยู่เนี่ยใช้กับตัวอะไรนะมาคุยกันสำหรับวันนี้ผมและ Angler ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอล